ต้มพะโล้นะคะต้มไม่ใช่พะโล้ค่ะพูดผิดพูดผิด ต้มเค็มนะคะต้มเค็มชินแต่กับพะโล้เนาะ ต้มเค็มไม่ค่อยมีใครทำกินเนาะ มีต้มเค็มค่ะจะคล้ายๆพะโล้แต่เราจะไม่ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ถ้าอยากมีรสชาติก็ใส่ขนอก้อนได้นะคะขนอก้อนได้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็มี แรกๆก็เจียว สามชั้นให้น้ำมันออกก่อนนะคะ เจียวน้ำมันออกก่อนแล้วค่อยมา เคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวน้ำมันใส่ เคี่ยวให้ออกแดงสวยแล้วก็มีสีจะ คือเราไม่ต้องใส่อะไรเป็นสีเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะใส่แต่ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆตักฟองออกเรื่อยๆนะคะฟองมีแต่มันนะคะเนี่ย น้องต้มมันอร่อยจนนี่ ถูกใจไหมนี่อร่อย เดือดแล้วปุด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  ที่วัดก็มีกฐินเนาะ พระประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ
คุณโยมทองสมศรีคุณโยมดาวประกายสมศรี แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพโรงทานไอศกรีมกะทิโบราณ นะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอขอบคุณสำหรับ คุณโยมทองสมศรีคุณโยมดาวประกายสมศรี เจ้าภาพชุดต่อไปคุณโยม บุญชอบ คุณโยมอุบล ศรีมาลา แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพ น้ำส้ม พร้อมกับขนมโดนัท อันนี้สำหรับ
มันยังไม่ค่อยสุกเลยเนี่ย
ก็คือคุณโยมบุญชอบคุณโยมอุบล ศรีมาลา แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพน้ำส้มพร้อมขนมโดนัทก็ต้อง ขออนุโมทนา
<coughs>
ขอขอบคุณอีกครั้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เรามาต้มเค็มกันนะคะ
ทราบข่าวว่าเดินทางมาจากจังหวัด ชลบุรีเป็น FC ของหลวงพี่มหาพระกราว หรือหลวงพี่พระนิโย หลวงพี่อยู่สันติสุข นี่ก็แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพ ขนมโดนัท แล้วก็ เจ้าภาพโปรยทานด้วยวันนี้ ทราบข่าวว่า เงินโปรยทานอยู่ประมาณ 5,000 บาท จากเสียง ประชาสัมพันธ์ไปถึง โยมก็ไม่อยู่บ้านเนอะ
จิบกาแฟด้วยค่ะจิบกาแฟด้วย
วันนี้ โปรยทาน ล้านหนึ่ง
<coughs>
เฉพาะเจ้าภาพ
ต้มไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ต่ำกว่า 3,000 4,000 บาท แล้วก็เจ้าภาพจากชลบุรี ก็คร่าวๆว่าประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท แล้วก็เจ้าภาพหลักมาอีก
เบาเสียงหน่อยเนาะ
เฉพาะโปรยทานวันนี้10,000 กว่า ขออนุโมทนาขอขอบคุณสำหรับโยม วันไหม ที่เดินทางมามองหน้าพระอาจารย์
ใส่รากผักชีนิดหนึ่งนะคะ พอดีมีตากแห้งๆไว้เอามาใส่ให้มันหอมค่ะ แล้วค่อยเจียวหอมใส่นะคะ ชิมรสชาติหน่อยค่ะ
สำหรับเจ้าภาพหลักเป็นสีคุณโยมพิษทองดีก็ได้ แจ้งความประสงค์อย่างยกมือเป็นเจ้าภาพ
อร่อยแล้วค่ะ
โต๊ะจีนวันนี้สั่งโต๊ะจีนมา10 ชุด10 โต๊ะ ไม่รู้ว่าโต๊ะละกี่บาท ไม่ได้ถาม พนักงานเจ้าหน้าที่โต๊ะจีน ซึ่งเดินทางมาถึงตั้งแต่เช้า แล้วก็สมัครเม่นในการจัดเตรียมสถานที่ เนี่ยที่ธนาคารให้ไปจัดข้างบนไม่ใช่อะไรหรอก ข้างล่างดูเหมือนไม่ค่อย ไว้ใจเท่าไหร่คนช้า อากาศช่วงนี้เห็น ท้องฟ้าครึ้มๆอยู่ อาจจะมีฝนมาช่วง ทำพิธีหรือตอน ถวายเพลก็ได้ตอนแรกว่าจะให้จัดข้างล่าง ก็ดูไปไม่ค่อยไว้ใจ ธนาคารก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ขึ้นไปจัดข้างบน ก็น่าจะพอดี สำหรับ10 ชุด10 โต๊ะข้างบน ก็ต้องขออนุโมทนาขอขอบคุณสำหรับ เจ้าหน้าที่โต๊ะจีนทุกท่านนะครับ ลูกบ้านมา เจมือแล้ว
จิบกาแฟแซ่บๆเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ เช้าๆจิบกาแฟกันนะคะ
มาแต่เล็กเราอยู่ติ้ง นมทอง นมทองมัด โยนมาเป็นลาโต๊ะ เอาในศาลา ไป โยมก็ไม่ เยื่อเก้าอี้ที่ไม่มีผ้าคลุมนะเอามา เสริมไปให้เต็มเดี๋ยวจะเอาที่มีผ้าคลุมไปไว้ข้างหน้าโบสถ์ โยมอยู่ตรงโยมจัดตรงนั้นเลยขยับเดิน ขยับเก้าอี้มาจัดตรงแถวนี้ให้เต็มลูก เดี๋ยวจะเอามีผ้าคลุมเนี่ย เสริมไปเติมตรงกลาง ก็ญาติโยมก็อาจจะกลืนโคลนเนาะอาจจะมาเยอะ
ต้องลดเสียงหน่อยค่ะ
กลืนโคลนยังไม่รู้กันนะ เติมโคลนเติมทุกโบสถ์ละอองเยอะเอาไปครับ โยมนี่คิดเองลูกนี้นิดเดียว ในช่วงเช้าก็เลยถือโอกาส ประกาศประชาสัมพันธ์ แจ้งกำหนดการ คร่าวๆ
ถ้ามันแห้งเราเติมน้ำได้นะคะ
ช่วงเวลาประมาณ 8:30
เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำอีกเวลาเดือดมาเขาก็จะเป็นฟองอีกนะคะ จะมีฟอง
การทำบุญอุทิศให้กับอดีตเจ้าวาด นะครับ หลังจากนั้นจะมีการ
ต้มให้เขาเปื่อยๆหน่อยนะคะ
แสดงดนตรีรำต้อนรับ
ก็เปื่อยแล้ว ต้มให้เปื่อยเลยค่ะ
คณะเจ้าภาพที่เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี จาก ลูกหลานเยาวชน คนเก่าก็คือเอก อย่างโยมต้อนรับ หลังจากที่ จบการแสดงรำต้อนรับคณะเจ้าภาพเสร็จ ก็จะแห่ ผ้ากฐินพร้อมกันกับเครื่องอัฐบริขาร แห่รอบอุโบสถแล้วก็ไป ทอดถวายบนอุโบสถ ในช่วงเวลาประมาณ 9:30 แล้วแห่กันไป ส่วนกำหนดเวลาทอดถวายก็น่าจะประมาณ 10 นาฬิกา ทำพิธีบนอุโบสถ น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากจบพิธีบนอุโบสถแล้วก็ มาถวายภัตตาหารเพล ซึ่งทางเจ้าภาพแจ้งการประสงค์ จะถวายเป็นเพลเป็นโต๊ะจีน แก่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่มาร่วมโมทนากฐินในวันนี้ หลังจากนั้นก็ โรงทานก็เริ่ม เปิดนะครับโรงทานทุกโรง ทราบข่าวว่าวันนี้ทางขนมจีน ขึ้นขนมจีนมา 300 กิโลกรัม เจ้าภาพบอกว่า ให้โยมที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินวันนี้ ได้อิ่มท้องไม่พอ ได้ห่อกลับบ้านด้วยว่างั้น อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มอก อิ่มใจไม่พอ ได้ห่อขนมจีนจากทางเจ้าภาพที่เตรียมไว้ได้ห่อกลับบ้านด้วย เอาไปฝากคนที่บ้านเผื่อบางท่านอาจจะมาไม่ได้ เป็นเฒ่าคนแก่ อาจจะเดินทางมาไม่ได้ก็ให้ห่อเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาขอขอบคุณในกุศลเจตนาของทางเจ้าภาพก็คือคุณโยมทิพย์วารีคุณโยมศิวโรจน์ ก็ อีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่พระ
เดี๋ยวจะซอยหอมก่อนนะคะ
โมทน้องเณรจัดเตรียมเก้าอี้สถานที่ข้างหน้าอุโบสถ เรียบร้อยก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ แต่งองค์ทรงจีวรมาให้เรียบร้อยก็จะได้ ทำบุญ สวดทักษิณานุปทานทำบุญ ให้กับอดีตเจ้าวาดประมาณ 2:30 ตรงนี้ก็ ทางพระสงฆ์น้องเณรก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้น ต้อง
เดี๋ยวเราเจียวหอมกันก่อนนะคะ
เสร็จในเวลา
เจียวหอมกันค่ะ
7:30 7:30
นี่ค่ะ เจียวหอมกันนะคะเจียวหอมแล้วจะ ซอยหอมก่อนนะคะซอยหอม เสร็จแล้วก็จะเอาไปเจียวให้เหลืองสวยก็มาใส่กับต้มเค็มนะคะ ใส่ต้มเค็มของเรานะคะ ต้มเค็มจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
แม่ครัวบอกว่าปีนี้ไม่ขออะไรมาก ขอให้พระได้ฉันอะไรด้วย ไม่อยากได้ มนาขอบคุณทุกนะ ท่านที่
ซอยนะคะซอยหอมนะคะ ซอยบางๆแล้วเราก็จะไปเจียวกันนะคะเจียวให้หอมนะคะ ให้เหลืองสวยแล้วค่อยไป ใส่โรยหน้าต้มเค็มนะคะ ท่านใดชอบโรยผักชีก็ได้นะคะ ผักชีโรยหน้าอีกก็ได้ค่ะ เตรียมไปเจียวนะคะ เราไปเจียวกันนะคะ
ตามกำหนดการคือ ที่ โมงครึ่ง คุณโยมประดามญาติโยมจะได้กำลัง ภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็ต้อง จะได้ตัว มวยวัดนะ ต้องจะได้ตัวมวยวัด คือเป็นยังไง รู้ได้
จะเอาน้ำมันใหม่ดีกว่าค่ะ เทออก
เป็นวันอาทิตย์ที่
โอ้หิวข้าวแล้ว แป๊บนี่กินต้มเค็มเนาะ
ฝากสวย
เอาน้ำมันใหม่ใส่นะคะนี่น้ำมันเจียวหมูนี่แหละค่ะ
ท่านพระครูวิโรจน์ปัญญาภิรมย์หรือหลวงพ่อเอกรู้ยัง นิมนต์หลวงตา รู้ยัง
ใส่เจียว หอมนะคะ ยายตักพะโล้ให้กินนะคะ
ฉันแล้วเนี่ย
เว้ยยกโฟมทำไมคะ
มัน
ตักข้าวเองเลยค่ะ คุณหลานหิวข้าวแล้ว คุณพ่อหนูตื่นหรือยังเนาะเนี่ย ตื่นเปิดร้านหรือยังเนาะคุณพ่อน่ะ อันนี้เราตักให้คุณหลานกินนะคะ ต้มเค็มนะคะ ต้มเค็ม ต้มเค็มหน้าตาก็จะคล้ายๆพะโล้นะคะ เนี่ย น้องอ่ะ ต้มเค็มค่ะ แซ่บๆด้วยค่ะ
เป็นลานว่างอยู่ ญาติโยมท่านใดที่ เอารถยนต์
ได้แล้วได้แล้วมา
ขอให้
ออกกัน
เป็นระเบียบนะญาติโยมเพราะว่าอาตมาคิดว่า
นี่
ให้รองรับหมด ในส่วนเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยว
ลดไฟหน่อยนะคะ
ให้ไปจอดข้างล่าง สวนต้นโพตรงนี้
เจียวหอมก่อนนะคะ ทุกคน
ในลาน แล้วก็ในวัดให้มัน โล่งที่สุดไม่ให้มียานพาหนะ
เจียวหอมให้หอมๆแล้วก็ใส่เข้าไปในต้มเค็มนะคะ
ญาติโยม
ต้มเค็มก็จะได้หอมค่ะ
ที่มาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์
ก่อนกินก็โรยหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยก็ได้นะคะ ไม่โรยก็ได้แล้วแต่นะคะ
มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวจะให้ไปจอดที่
ต้มเค็มต้มเค็มค่ะ
ไม้ทางนี้ ให้เป็นระเบียบลานใหญ่ลานข้างหน้าศาลาตรงนี้อยากให้มัน โล่งที่สุด เตรียมตัวนะญาติโยมเราเข้าโมหะเตรียมตัวที่เราครู ตามครูก็เมียน บัตรดอต้องกับเราพร้อมกัน โจครูเริ่มโยมใน ตัวจะจบในครู รองโคไปก้อนไปก็
เจียวหอมเจียวหอมนะคะ จิบกาแฟไปด้วยค่ะ จิบกาแฟไปด้วย เจียวให้หอมนะคะ เจียวให้หอมไฟอ่อนๆนะคะ มาทำอาหารกินกันนะคะ ต้มเค็มนะคะ ต้มเค็มค่ะ ต้มเค็มก็ไม่มีเครื่องมากมายนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้แต่ได้ก็สีสันสวยแล้วค่ะ ก็จะมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วค่ะ อันนี้คนอก็ไม่ได้ใส่นะคะ แต่ก็อร่อยแล้วนะคะ เราใส่แค่ซีอิ๊วขาวเกลือแค่นั้นเองค่ะ ซีอิ๊วขาวกับเกลือนะคะ พริกไม่ใช่พริกนะคะ กระเทียมกับพริกไทยค่ะ พริกไทย เจียวให้เหลืองสวยนะคะ
แจกเราก็คือจะอันดับดินยกขึ้นมาเลย ตูนไปที่บนมาลุกที่ ถือว่า เยอะๆ เรา เตรียม เป็นเจ้าภาพ ในการต้อนรับ ครูก็ว่าเราทุกคนทุกท่าน ชาวบ้านโยมคือเป็น การต้อนรับ คณะเจ้าภาพที่เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี อยากจะให้เป็นการต้อนรับ เพียงแค่เฉพาะ 100 บาท 5 บาทเท่านั้น จะให้การต้อนรับเป็นเพียงแค่เฉพาะ ชาวบ้านผู้นำ เกียรติโยม อะไรก็ คิดจะว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการต้อนรับ
เจียวหอมนะคะ เจียวหอมนะคะ เอาให้หอม เอาให้เหลืองสวยเลยค่ะ
คุณสุนทรสามัคคี
นี่ยังไม่เหลืองสวยนะคะ ให้สุกกว่านี้ค่ะ
คุณนาง เรือยา ประยุทธ์จันโร เดินทางมาถึงครบถ้วนแล้วญาติโยมครับ
เอาให้เหลืองสวยเลยค่ะ ให้เหลืองสวยเลยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ ต้มนะคะ ทางนู้นก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ทางนี้ก็เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่ต้มไปทางต้มเค็มนะคะ น้องกินเลยนุ่นตักให้แล้ว ไปกินไป นี่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ใส่หอมเจียวเข้าไปนะคะ ต้มเค็มของเราก็จะหอมอร่อยค่ะ หอมหวนรันจวนใจ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ กับข้าวเช้านี้นะคะ มีต้มเค็มนะจ๊ะ นี่เขาก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่หอมเจียว อุ้ยหอมทะลุจอเลยค่ะ หอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มเค็มของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้มข้นนะคะ เข้มข้นเข้มข้นค่ะ นารีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ